บทที่ ห้า การแปรสภาพเป็นแก๊ส ปลาคราฟที่แพงที่สุดมีมูลค่าหนึ่งแสนห้าหมื่นและมีอีกอโรวาน่าที่แพงที่สุดอีกหนึ่งแสนตัว วังซีอานมองดูปลาในร้านขายตู้ปลาปลาที่แพงที่สุดในตู้ปลาก็มีหลายแสน เขาดูที่ปลาและพบว่าพวกเขาทั้งหมดเป็นศูนย์สั่งปลามังกรและปลาคราฟมีมังกรมากขึ้น อโรวาน่าและปลาคราฟในถังเก็บน้ำนั้นสวยงามจริงๆ เกล็ดมังกรบนอโรวาน่านั้นมีสีทองมีความก้าวร้าวมากและมีหนวดยาว ลายเส้นสดใสของปลาคราฟว่ายน้ำในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเช่นศิลปะมีชีวิต ความงามปลาคราฟปลาคราฟของคุณที่นี่แพงมาก วังซีอานยิ้มและตะโกนใส่บริกรข้างๆเขา มันยังแพงอยู่หรือเปล่า คุณยังไม่เคยเห็นปลาคราฟจำนวนมากและอโรวานัสนับล้านราคาที่นี่อยู่ในระดับปานกลางเท่านั้น บริกรพูดพร้อมกับยิ้ม เมื่อวังซีอันได้ยินคำตอบบริกรเขาถามทันที คุณแยกความแตกต่างระหว่างความงาม ปลาคราฟและอโรวาน่าได้อย่างไร อโรวาน่ามีค่ายิ่งกว่าอโรวาน่ามังกรแดงปลามังกรแดงมีค่ายิ่งกว่ามังกรเลือดแดงและราคาของปลาคราฟสูงกว่าโดยเฉพาะปลาคราฟของประเทศเกาะสีสวยกว่าและมีมูลค่าหลายล้าน บริกรยิ้มและอธิบายให้เขา วังเซียนพยักหน้าอย่างรอบคอบและถามว่า ถ้าคุณต้องการซื้อปลาคราฟและปลาอาวานาหลายล้านตัวให้ไปที่เจียงฉีงอซื้อที่ไหน ปลาคราฟอาโอวารีหลายล้านตัวจากนั้นคุณสามารถไปที่ตลาดดอกไม้และนกไห่ชีงอได้ แต่ปลาคราฟอาวาน่าหลายร้อยนั้นไม่ธรรมดาและมีเพียงไม่กี่คนที่ซื้อปลาสวยงามราคาแพง โอเคขอบคุณ วังซีอานยิ้มและพยักหน้าเขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกแล้วค้นหาสั้นๆ อย่างแน่นอนพนักงานเสิร์ฟพูดแต่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอมก๋อยซึ่งมีมูลค่านับล้านนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะขายและคนหลายร้อยหลายพันคนซื้อมัน วังซีอานคิดในใจของเขาและยิ้มให้บริกรแล้วออกไปโดยตรง ตอนเที่ยงไปที่ตลาดดอกไม้และนกเพื่อดู วังซีอานเดินออกจากร้านขายตู้ปลาและขับรถไปตลาดดอกไม้และนก ตลาดดอกไม้และนกตั้งอยู่ในเขตไฮด้องของเจียงเฉิงไม่ไกลจากเขามากนัก ยี่สิบ นาทีโดยรถยนต์รถยนต์จอดอยู่ที่ประตูของตลาดดอกไม้และนก ตลาดดอกไม้และนกเจียงเฉิงเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่ในฐานะที่เป็นเมืองสองชั้นอันดับแรกเจียงเฉิงมีผู้คนมากมาย วังซีอานเดินเข้ามาด้านในและปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อเดินไปยังบริเวณตู้ปลา ตรงกลางมีสัตว์เลี้ยงขายเขาเห็นสุนัขสัตว์เลี้ยงราคาห้าหมื่น สุนัขเลี้ยงสามารถเลี้ยงได้นานกว่าสิบปีและปลามังกรสามารถเลี้ยงได้ตลอดชีวิตปลาสวยงามบางตัวมีราคาแพงอย่างไม่มีเหตุผล ตลาดดอกไม้และนกในเจียงชีงอตกแต่งอย่างดีมากถนนกว้างและสะอาดและมีห้องพักทั้งสองด้าน เนื่องจากวันนี้ฝนตกมีคนเดินถนนไม่มากวังซีอานไปที่บริเวณที่ปลาสวยงามและเรียกดูร้านขายปลาสวยงามของครอบครัว จะมีการแสดงปลาทองในวันพรุ่งนี้และอาจมีหลายคนที่มาร่วมงานนอกจากนี้ยังดึงดูดผู้คนจากเมืองอื่นๆอีกด้วยมันจะทำให้เกิดความนิยมอย่างมากทำความสะอาดวันนี้ การแสดงปลาทอง มันเป็นนิทรรศการร่วมกันที่จัดขึ้นโดยฟาร์มปลาทองจินหัวและฟาร์มปลาทองลองเหลียนและฟาร์มปลาทองขนาดใหญ่อื่นๆอีกหลายแห่งหรือไม่ ใช่มีลูกค้าจำนวนมากมาที่นิทรรศการที่ฟาร์มปลาทองหลายแห่งท้ายที่สุดแล้วฟาร์มปลาทองเหล่านี้มีความแข็งแกร่งในประเทศจีน ฉันไม่รู้ว่าจะมีปลาทองอะไรในวันพรุ่งนี้จะมีปลาทองที่ดีที่สุดในซูดิ้งซี่ลูโอเปา นี่เป็นการยากที่จะพูดแต่ด้วยความแข็งแกร่งของฟาร์มขนาดใหญ่หลายแห่งซูดิ้งซี่ลูโอเปาน่าจะออกมาได้ เมื่อวังซีอานเดินเข้าไปในร้านขายปลาสวยงามเขาได้ยินว่าทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่ เขาเหลือบเล็กน้อย ปลาทอง ปลาทองเป็นปลาสวยงามทั่วไปแต่อย่าคิดว่าปลาทองเป็นเรื่องธรรมดามากปลาทองที่แพงที่สุดสามารถขายได้หลายหมื่นดอลลาร์แม้แต่ปากของเสื้อคลุมสีม่วงซูดิ้งก็สามารถขายให้คิดได้สองครั้งมันถูกเรียกว่าแพงที่สุดในโลกปลาทอง ถ้าพรุ่งนี้จะมีการแสดงปลาทอง เขายกคิ้วขึ้นและดูปลาทองในร้านหัวใจของเขาขยับเจ้านายขอปลาทองให้ฉันหน่อย สิ่งที่คุณดูปลาทองฉันสามารถเป็นบางส่วนของปลาทองที่ดีที่สุดที่นี่ไม่ใช่คนที่สามารถเปรียบเทียบได้ เจ้านายวัยกลางคนได้ยินเสียงของวังซีอานและพูดด้วยรอยยิ้ม ใช่ วังซีอานพยักหน้าและมองดูปลาทองด้านในเขาพบว่าปลาทองในร้านของเขานั้นไม่ถูกสี่สิบห้าและมีปลาทองหลายร้อยตัว หัวหน้าขอให้ฉันสองข้อนี้สามข้อสามข้อจากนี้ วังซีอานมองที่สีของปลาทองหลายตัวและพูดว่า โอเคเงินสี่สิบห้าดอลลาร์น้องชายฉันจะส่งตู้ปลาให้คุณ เจ้านายพูดพร้อมรอยยิ้ม ขอบคุณ วังซีอานยิ้มและให้เจ้านายสี่ร้อยห้าสิบดอลลาร์อัญประกาศคู่ มันแพงจริงๆ แต่ถ้าประสบความสำเร็จมันจะมีราคาหลายพันเท่า วังซีอานกระพริบตาและกอดปลาทองแปดตัวไปทางด้านนอก ฉันขับรถไปโรงเรียนและในรถวังเซียนมองหาข้อมูลมากมายเกี่ยวกับปลาทอง หลังจากการสอบสวนช่วงบ่ายของเขาคุณค่าของก้อยนั้นสูงที่สุดและปลามังกรนั้นเป็นอันดับสองเขาต้องการที่จะแปลงปลามังกรเพื่อขาย แต่เนื่องจากมีการจัดนิทรรศการปลาทองในวันพรุ่งนี้เขาทำลายแผนการทั้งหมดของเขา ถึงแม้ว่ามูลค่าของปลาอโรวานะจะสูง แต่รูปร่างของปลาอโรวานะนั้นมีขนาดใหญ่กว่าปลาทองถึงสิบเท่าและการบริโภคของมังกรก็ค่อนข้างสูงปัจจุบันเขามีก๊าซมังกรน้อยและมูลค่าของปลาทองไม่ต่ำ นิทรรศการปลาทองในวันพรุ่งนี้ต้องมีผู้ซื้อคุณสามารถใช้มังกรเพื่อเปลี่ยนปลาทองมูลค่าสูง หัวใจของวังซีอานอยู่ในความมืดจับปลาทองและถือร่มไปทางหอพัก ฝนยังคงใหญ่มากและมีนักเรียนเพียงไม่กี่คนที่อยู่บนถนน นั่น ดูเหมือนจะเป็นเขา เมื่อเธอเข้าประตูโรงเรียนครั้งแรกกวนชูชิงถือร่มและดูรูปที่เดินจากด้านหน้าของเธออย่างรวดเร็ว เธอมองไปที่ร่มและเสื้อผ้าบนร่างกายของเธอและดวงตาก็เปล่งประกาย กวนชูชิงลังเลและเดินเร็ว เพื่อนร่วมห้องข้างหน้า ดี วังซีอานได้ยินเสียงที่มาจากด้านหลังและหันหัวของเขาด้วยความสับสน มันเป็นเขาจริงๆ กวนชูชิงเห็นหน้าของวังซีอานและใบหน้าของเขาก็ประหลาดใจ ขอบคุณจริงๆวันนี้ กวนซู่ชิงมาและพูดกับเขาด้วยความขอบคุณ กวนชูชิง วังเซียนตกใจเล็กน้อยและยิ้มและพยักหน้า รู้จักฉันไหม กวนชูชิงได้ยินเขาเรียกชื่อเขาและถามด้วยความประหลาดใจ เรามีชื่อเสียงสำหรับผู้หญิงที่สวยงามสิบหกคนฉันไม่รู้ได้อย่างไร วังซีอานยิ้มให้เธอ ตอน